ดีใจจริงๆมีความสุขมากๆที่ได้กลับมา ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ10 กว่าปีผ่านไปแล้วก็ วันเวลาผ่านไวมากนะคะ ก็ยังคงเห็นแฟนเพลง ที่เคยเจอเนาะดีใจที่กลับมาเจอกันอีกนะคะแล้วก็เพลงที่เลือกมาวันนี้เป็นเพลงที่เอาว่าไม่ต้องบอกชื่ออะไรกันเลยเนาะร้องได้ ร้องกันได้ทุกท่านแน่นอนนะคะค่ะฟังเพลงพอดีว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะอยากจะใช้เวลาอยู่เยอะๆแต่ว่าด้วยภารกิจอีกหนึ่งที่นะคะที่จะต้องรีบไปให้ทันค่ะขออนุญาตฟังเพลงต่อนะ เราจากกันวันนั้นยังจำ จากกันวันฝนพรมพรำ รางม่านกำกลางคลุมคลุมเว ลมครางฝนครวญไพรสั่นสวนรวนระเนนความกดดันขั้นเด่นเหมือนจะเข็นฆ่าตาย เรา จากกันวันนั้นนานมา แต่เมื่อวสันต์ลีลาหรือสางซาฝนฟ้าฟูมฟายฤดูฤดี มันไม่มี วันคืนวายมันสาบใจ สาบกายเหมือนมนร้าย พรายผี ผีวสันต์มันหลอกมันหลอนปีศาจวสันต์วันก่อน ยังสังวรเวรนี้ ฟัง โทฟังฟังฝนตกสิ เหมือนนรก ตกปี ยำขยี้ ใจ ตรม ไป จากไปไปแล้วไปเลย อย่ามาชวนชิดชวนเชยปีศาจเอ่ยรักเอ่ยอารมณ์ ลมมาฝนมา จงอย่ามา พาระทม เพียงโศกสามเศร้าสม ฉันจะล้ม ตายแล้ว ผีวสันต์มันออกมันนอน ปีศาจวสันต์วันก่อน ยังสังวรเวนี ฟัง โทฟังฟังฝนตกสิ เหมือนนรกตกปี ยำขยี้ ใจตรม ไป จากไปไปแล้วไปเลย เมื่อมาชวนชิดชวนเชยปีศาจเอ่ยระเอยอารมณ์ ลมมาฝนมา จงอย่ามา พาระทม เพียงโศกสามเศร้าสม ฉันจะล้ม ตายแล้ว ขอบพระคุณค่ะ สมัยนั้นยังเป็น เรียกว่า เด็กๆอยู่เลยนะคะ ตอนออกอัลบั้มเยื่อไม้ อายุประมาณ 18 19 เนาะ ไม่ต้องบวกเลข ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะ <laughs> เรื่องอายุก็ลืมๆกันไปค่ะ เนาะ ไม่ต้องไปจำมากค่ะ ร้องมาเกือบ 40 ปี 37 ปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ ยังคงร้องเพลงอยู่ตราบใดที่ยังมีแฟนเพลง คิดถึงแล้วก็ รักเนาะให้การต้อนรับนะคะ ก็ดีใจมากๆ จริงๆแล้วปกติ